วันนี้บสย.ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณประทีปแก้วนันท์ผู้รับซื้อน้ำนมดิบจากฟาร์มโคนม ด้วยความใฝ่ฝันที่จะให้ธุรกิจเติบโตคู่กันไปแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ระหว่างฟาร์มโคนม เกษตรกร และศูนย์รับซื้อน้ำนมดิบ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ได้รับการสนับสนุนจากบสย.ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน และดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคง
เริ่มต้นที่มาอำเภอปากช่องนะฮะที่มาเลี้ยงวัวนมนะครับก็เริ่มต้นแต่ปี 29 ครับที่เรามาเป็น ลูกจ้างเลี้ยงวัวนมในเขตอำเภอปากช่องจนถึงปี 37 นะฮะ แล้วก็มีฟาร์มเป็นของตัวเอง จนถึงปี 42 ที่เราเจอปัญหาเรื่องนมล้นนะฮะ ก็เลย รวมพรรคพวกเลยคุยกันว่าทำไมเราเจอปัญหาเรื่องนมล้นที่ตลาดบ้านเราทั้งที่เรามองว่ามันไม่ควรจะล้นนะฮะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโคนมหนองสาลายนะครับ เรารวบรวมกลุ่มที่ 11 รายแรกนะฮะที่มาเป็นโคนมหนองสาลายอยู่ ช่วงแรกเรารวมนมได้ประมาณสัก 1,300 กิโลนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันจนถึงปี 48 แล้วเราไปตั้งบริษัทของกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมหนองสาลายจำกัด และตัวผมเองก็เลยเลิกจากอาชีพที่เลี้ยงวัวนมแล้วก็มาดูแลของ ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบนะฮะจนถึงปัจจุบัน เราเลี้ยงเริ่มต้นจาก 2 ตัวนะฮะจนถึงที่ล่าสุดที่เรามีอยู่ประมาณ 260 ตัว นะครับ ก็เป็นฟาร์มระดับกลางแล้วที่เรามาแล้วแต่เราเจอปัญหาคือบางช่วงที่นมล้นตลาดเราไม่มีที่ขายนะฮะ เราเลยเป็นจุดที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจว่า เราจะหาที่ขายเอง ก็เลยเป็นตัวเราเป็นตัวนำที่รวบรวมน้ำนมดิบหลังจากที่เรารวมกลุ่มแล้วที่เราจะหาเงินทุนที่หลักๆก็คือเราอยากจะหาแหล่งเงินทุนที่จะมาทำเป็นศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบของเราเองเนี่ย เราไปปรึกษาแบงก์ ก็บอกว่าก็จะมีอีกตัวหนึ่งถ้าเราประกันไม่พอก็จะมีบสย.ที่จะคอยค้ำประกันให้ส่วนที่ไม่พอทุกอย่างแบงก์จะสกรีนให้เราหมดแล้วกับบสย.เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเราไม่เพียงพอเนี่ยเขาจะต้องนำเสนอก็คือส่วนที่เกินจากแบงก์รับผิดชอบเขาก็จะให้บสย.รับค้ำประกันให้เรา เราก็จะได้ส่วนนั้นมาช่วยเหลือเรา หลังจากแบงค์ได้อนุมัติเงินก้อนแรกนะพร้อมกับที่บสย.ค้ำประกันก็เราก็ได้สภาพคล่อง จากแบงค์มาให้ แล้วก็เราก็ได้ซื้ออุปกรณ์เป็นส่วนรับน้ำนมดิบทั้งหมดนะฮะและบางส่วนเราก็ไปช่วยเหลือการซื้อวัวเพิ่มให้เกษตรกรบางรายที่อยากได้วัวแม่วัวพันธุ์เพิ่มนะฮะ ก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลจากแบงค์มาที่เราและเราก็ไปส่วนหนึ่งกับเกษตรกรอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ในนามในฐานะที่เป็น SME ขนาดเล็กนะฮะเริ่มต้นของเราที่เรายังไม่มีหลักประกันพร้อมนะฮะก็คงจะขอบคุณบสย.ที่ ได้ให้ความสำคัญกับธุรกิจ ของ SME ที่เรายังไม่มีหลักประกันพร้อมนะฮะก็คงจะ เป็นสิ่งที่ดีจริงๆที่รัฐได้มอง ในส่วนที่ขาดนะฮะของกลุ่ม SME ที่เราอยากจะโตที่ไม่มีหลักประกันนะฮะที่เราได้ SME มาช่วยก็มีประโยชน์มากสำหรับพวกเรานะครับ ต้องขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่ต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บสย.โทร 028909999 บสย.เพื่อ SME เรายินดีค้ำ